สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะค่ะ เป็นไงคะละครของคุณปีนี้
ก็เป็นเรื่องที่เราเคยเห็นกันปีที่แล้วเนาะก็คือเรื่องบนพระจันทร์มีกระต่ายครับผมก็เป็นละครรักดราม่าแอบแฟนตาซีเล็กๆนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สมัยใหม่แล้วก็เป็นความรักที่อาจจะสวยงามแต่ขมขื่น
เออ อ่าจากปีที่แล้วเราเห็นว่าค่อนข้างที่ว่าจะ จากปีนี้เห็นชัดมากเลยว่าตัวแกนเรื่องเป็นยังไงแล้วการที่แบบ
อืมอืมอืม
เป็นยังไงอะไรยังไง
แกนเรื่องเหรอจริงๆก็ คงไม่อยากเล่ามากอ่ะมันค่อนข้างจะขนลุกในทุกฉากเลยแต่ว่าเอาเป็นว่ามันคือ feel แบบ รักต้องห้าม feel นั้นอะไรเงี้ยเป็นหมวดหมู่อยู่ในรักต้องห้ามเป็นความสัมพันธ์ที่ ซับซ้อนแต่ว่าดูง่ายเข้าใจง่ายคิดว่าน่าจะเข้ากับทุกเพศทุกวัยเข้าใจกันหมดอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะเรื่องนี้เป็นบาร์โฮสด้วยหนึ่ง
ใช่ใช่ก็เป็นเป็นหนุ่ม host ที่ไต่เต้าขึ้นมาใช่ครับ
แล้วเรามีการเวิร์กช็อป ไปสถานที่จริงไหมคะเรื่องนี้
ยังยังยังไม่ได้ไปเวิร์กช็อปแต่ว่าเรามีนัดกันที่จะต้องไปกันแล้วแหละเดี๋ยวต้องไปอยู่แล้วใช่ใช่เพราะว่าเราก็อยากเห็นว่าของจริงเป็นไงเห็นแต่ในคลิปสั้นๆมันก็อาจจะไม่รู้อะไรมากเลยต้องดูของจริงด้วยแต่เรามีการแบบ คุยกับคนที่เป็น host จริงๆถามเขาว่าแบบ insight ต่างๆอะไรเงี้ยที่คนไม่รู้ก็ถามมาเก็บข้อมูลมาเยอะพอสมควร
ไบร์ทพอจะเล่าได้ไหมว่าไบร์ทจะวางตัวตัวละครของเราเนี่ยให้ออกมาเป็นแนวไหน
จริงๆมันก็เป็น บันไบไม่ได้คิดเยอะกับเรื่องนี้นะแต่ว่าถ้าที่เราคิดคือมันก็เป็นคนคนหนึ่งที่สู้เพื่อชีวิตสู้เพื่อครอบครัวอะไรเงี้ยมันเป็นโอกาสที่เข้ามาเนาะไม่รู้หรอกว่าคืออาชีพอะไรแต่มันคือโอกาสที่เข้ามาแล้วก็เราทำได้เราทำมันได้แล้วก็คว้ามันไว้ อดทนเราก็ไม่ได้ชอบอาชีพนี้นักหรอกแต่ว่ามันทำให้เรามีกินอะอะไรเงี้ย
อ่า ร่วมงานกับเก้าสุเป็นไงบ้าง
โอ้ดีมากพี่ก้าวเก่งมากแล้วก็ nice มากๆคือ เราเห็นเขาตั้งแต่แบบฮอร์โมนอะไรเงี้ยเนาะตอนเรายังเรียนอยู่เลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้ยผู้หญิงคนนี้สวย fierce fierce อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบอัธยาศัยดีหรือว่าเป็นคนที่ตั้งใจขนาดเนี้ยอะไรเงี้ยพอเจอแล้วเราถึงรู้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างตั้งใจทำงานเอาจริงเอาจังกับชีวิตแล้วก็มีเป้าหมายที่ไกลมาก
เรียกว่าเป็นหนุ่มที่ค่อนข้างที่จะทุกคนในช่องวันค่อนข้างอิจฉานะได้ร่วมงานกับเก้า
เอ่อส่วนมากหนุ่มๆอิจฉา
เออใช่ไหม
เพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนๆก็จะอิจฉาใช่เพราะพี่ก้าวก็ขวัญใจชายไทยเนาะเออเขาก็คงชอบกันใช่ใช่
แล้วปรับตัวเข้าหากันเยอะไหมในการเจอกัน
จริงๆเราโชคดีว่าบังเอิญเราดันไปโรงเรียน acting course เดียวกันพอดีตอนก่อนจะเปิดกล้องเลยเราก็เลยมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันก่อนที่จะเปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยก็โชคดีมากก็เลยได้แบบคุยกันได้ลองแสดงด้วยกันได้ลองเข้าคู่กันตั้งแต่ตอนยังไม่เปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะได้เปรียบนิดหน่อย
แล้วเราเคยสังเกตไหมว่าทำไมตัวบทของเราเนี่ยจะเป็นแนวนี้เลยพักหลังๆจะเริ่มเป็นแนวแบบว่า เออ
เอ่อเอ่อ ก็เข้าใจได้แต่ว่า <chuckles> มันก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ก็ก็ยินดีนะเรารู้สึกว่ามันท้าทาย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 มาก
อืมจากการที่เราแขวนแก้วแล้ว
ๆแขวนแล้ว
แขวนแล้วแต่ได้รับบทเนี่ยคือต้องถือแก้วเลยนะ
แขวน มันเป็นโปรเจกต์ตั้งแต่ตอนยังไม่แขวนไงอันเนี้ย <chuckles>
เออ
เรื่องหน้าก็อาจจะเปลี่ยนแนวไม่แน่ใจเหมือนกันรอดู
อ่าเรื่องหน้านี่คือธรรมะธรรมโมละ
ก็ไม่แน่อาจจะไปเล่นพระก็ได้
เออใครจะไปรู้ใช่ไหมอ่ะอ่ะแล้วหลังจากเรื่องนี้มีเรื่องไหนอีกไหมมีอะไรอัปเดตกับแฟนๆอีกไหม
จริงๆมันมีอะไรที่ยังไม่ confirm อยู่อีกเยอะมากๆก็เดี๋ยวรอติดตามดีกว่าแล้วก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆด้วยมากๆแบบมากๆจริงๆอะไรเงี้ยก็หลังจากโปรเจกต์ยาวๆละครเรื่องนี้ก็จะมีโปรเจกต์จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บมาให้ติดตามกันอีกครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วเมื่อไหร่แฟนๆจะได้ฟังเพลงอีก
ดูก่อนแล้วแต่อารมณ์เป็นนักแสดงเด็ก
เออตอนนี้เป็นนักแสดงก่อนนะ
เป็นหลายอย่างมากตอนนี้ใช่
โอเค โอเคแล้วฝากผลงานหน่อยค่ะ
โอเคครับผมก็ขอฝากผลงานละครนะครับบนพระจันทร์มีกระต่ายนะครับผมปีสองห้าหกแปดกลางปีได้ดูแน่นอนครับผมฝากด้วยสนุกมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ